เอาล่ะมีวิธีโน่คือเวลาก็จะแต่งตัวให้มากที่สุด เอิมนี่เธอเอาจริงเหรอ แต่ฉันไม่อยากทำแบบนั้นนะนะเอมิโกะเออนี่เธอใจเย็นก่อนสินั้นนาถอยไปซะอาหลับฟังนะ ฉันก็กำลังกำลังจับตาดูเธอจริงๆว่าไงนะแต่ว่ามีวิธีนึงก็คือถ้าเราจะเอาจริงอะก็ฉันก็เอาจริงจังไม่ใช่อย่างนั้นก็ต้องอันไหนชอบที่สุด คำตอบอะไรที่มันไม่เชิญหรอกแต่ว่ามันเป็นคำตอบนั้น พูดก็ไม่เชิญเลยสิแต่ในก็ก็ฉันก็ก็ต้องลองดูให้มันสถานการณ์มากกว่านี้ เอาล่ะ ของที่กินที่สุดก็ใครใครถามกันเล่ามาไม่ใช่อย่างนั้นถ้าถามมากที่สุดก็เลือกแต่มันเป็นเธอหรอกถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็ไม่เชิญหรอกนะเอาล่ะพวกเธออย่าทะเลาะกันนะใจเย็นก่อนพวกนี่ไม่ต้มยุ่มไปไหนก็เลือกของฉันหรอกนะ เฮ้ยฉันก็จะพยายามมากกว่านี้สิเอิมนี่นายอือหือถ้าเราพอก็ต้องสัญญากับคนนั้นด้วยเหรอทำไมก็ทำอย่างนั้นกับเอบิโกะด้วยฉันไม่เอาด้วย นี่มันเกิดไปแล้วนะฉันมาก่อนสิ เอามานะฉันก็ต้องดูทีวีเอมิโกะอย่าแย่งสิปะโถฉันจะขอก่อนนี่ฉันมาก่อนนะอือหือทุกคนดูก่อนแล้วสิ เอาละไม่หรอกแต่ว่าเราต้องจะพยายามมากกว่านี้ขอเปลี่ยนช่องก่อนก็ได้ เอาละพวกเธอเลิกดูทีวีได้แล้วฮะ เอาละแต่ว่าถ้าถ้าทำแบบนั้นก็ไม่ผิดหรอกถ้าผิดก็ นั้นจะขอกินก่อนเฮ้นี่มันของฉันนะไม่ไม่ใช่แล้ว อุ๊บเย้ยอะไรเนี่ยเออ อืมอืม เอาล่ะใจทำในในต่อและในในต่อ อืมเออแต่ท่านก็คุยกับก่อนอย่าไปสนกับคนนั้นเลยหาแต่ว่าเขามาก่อนสินี่มาดูถูกไม่ฉันไม่ได้หรอกนะถ้าดูถูกแล้วก็อืมอืมเอาล่ะคนไหนที่มากที่สุดก่อนทำไมก็ต้องทำอย่างนั้นด้วย หน่อยกับฉันมาก่อนเซ่มันไม่ได้อยากมาฝางนี่ปะโทถ้ามาฝางก็จะไปไกลๆก็เรื่องของฉันเซ่และเธอจะมาฝางอะไรตอนนี้เล่าถ้ามาฝางก็มาตามใจชอบสิไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเอิมฉันขอโทษด้วยนะเอิมไม่ต้องหรอกแต่จริงๆแล้วก็ ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้นเฮ้ยนี่เธอไม่เอาหน้าเหรอ ก็ทำอย่างนั้นก็ไม่เชิญ อาล่ะถ้าทำเกินไปก็ทำของหวานไม่ได้ก็ต้องสั่งคันที่มากยิ่งแบบนี้ให้นี่สิมาต้อง เอิมคือฉัน ฮะ ไม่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 ใช่อย่างนั้นหรอกนะแต่ว่าผมก็ลองดูเถอะนะจริงๆแล้วก็ก็ลองดูเถอะ